ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ลดราคานะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับตู้ลำโพง เนี่ยครับคู่ละพันนะครับฝั่งนี้ก็1,000เดียวเท่านั้นนะครับ สินค้าก็อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับคืออาจจะลดตามสภาพนะ แต่ว่าเอาไปลองได้นะครับลองเสียงได้นะครับว่า เราอยากซื้อไหมนะครับ เป็นของหลายยี่ห้อเลยนะครับ1,000เดียวนะ ซื้อเอาไปประดับบ้านก็ได้เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ นี่นะครับลำโพงตัวนี้ก็เป็นตัวละพันนะครับลำโพง คู่ถ้าเป็นคู่ก็คู่ละพันนะคู่1,000เดียวเองนะ นี่ครับ ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยด้านหน้าเนี่ย1,000 บาทเท่านั้นนะครับ1,000เดียว 1,000 เดียวนะครับนี่ ก็ต้องมาลองนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมมาลองนะครับ รถ1,000 เดียวทั้งหมดนะครับอยู่นี่ผมไม่รู้ว่า เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อนแล้วครับผมไม่ได้พูดนะเป็นบางช่วงนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาททุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเล่นเทปคัสเซ็ตนะครับ เครื่องเล่นเทปคัสเซ็ตนะครับ เครื่องเล่นเทปต่างๆนะครับราคา1,000 เดียวนะ1,000 เดียวนะครับฝั่งโน้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดินฝั่งนี้กัน เนี่ย1,000 เดียวทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ขออภัยนะครับ โคลัมเบีย ไอว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นรายการลดล้างสต็อกนะครับ 1,000 บาทนะครับทุกชิ้นเลยนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆ ไพโอเนียก็มีนะครับ โอ้นี่ของโซนี่นะ สภาพมันก็อาจจะผุพังบ้างนะผมดูแล้ว1,000 บาทนะ เก่ากึกเลยดีกว่า อันนี้1,000นะอันนี้ก็คู่นี้ก็1,000นะ คือ เนี่ยของ เนี่ยไมโครคอมโปเครื่องเล่นแผ่นเสียงต่างๆนะครับ ลดราคา1,000นะ1,000 บาทเท่านั้นนะครับที่รถเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่ก็1,000นะ เนี่ยส่วนนี้ลดเหลือ1,000ทั้งหมดนะครับ มันเยอะมากจนผมถ่ายให้ดูไม่หมดแล้วนะ1,000ทั้งหมดเลยนะครับ1,000ทุกรายการนะครับ ไปเดินมาดูฝั่งนี้ นี่เป็นชั้นนี้ด้วยนะครับ 1,000 บาทนะ จากราคา 4,500 ก็เหลือ1,000 เดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งด้านล่างก่อนดีกว่านะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ1,000 บาทนะครับ ลด 1,000 บาททุกชิ้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับก็คือคู่ละ 1,000 นะครับ ลำโพงด้วยนะครับเป็น โกดังที่3นะครับของโกดังลัคกี้โฮมนะครับเปิด ลดล้างสต็อกนะครับตรงนี้ ลำโพงนะครับคู่ละ1,000นะครับ คู่ละ 1,000 บาทนะครับสามารถลองได้นะครับลองได้แล้วก็ เช็คได้นะครับนี่ ถ้าท่านใดไม่อยากซื้อราคาที่มันแพงกว่านี้นะก็มาดูโซนนี้นะครับ เป็นโซนลดล้างสต็อกของ โกดังลัคกี้โฮมนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนลำโพงนะท่านผู้ชม คู่ละ 1,000 บาทนะครับเคนวูดสวยกิ๊บเลย ก็ไปลองได้นะผมมีที่ลองนะ คือไม่ใช่ว่าซื้อแล้วซื้อเลยนะซื้อแล้วก็ไปลองได้ลองเสียงได้ว่ามันดีไหม มันเสียงออกเสียงชัดเสียงแหลมเสียงกลางอะไรก็ว่าไปนะ เนี่ยเขาเขียนไว้ 1,000 บาททุกชิ้นนะครับ 1,000 บาททุกชิ้นเลย เนี่ย ลำโพง bookshelf นะครับนี่ลำโพงตั้งโต๊ะลำโพงฟังเพลงในห้องนะ คู่ละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องมาดูเองนะครับผมอาจจะไม่ได้ แจ้งรายละเอียดนะ ของ Panasonic Pioneer ของ Sony นะครับ Sony ตัวนี้ เนี่ย คู่เล็กๆเนี่ย Pioneer นะครับ คู่ละ 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอย่างตัวนี้ก็สวยเลย คู่เดียวคู่1,000นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า ไม่เปิดเพลงลั่นเลยพี่น้องเอ้ย ที่เหลือติ เนี่ยครับ 1,000 บาททั้งหมดเลย ส่วนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวนะครับ เครื่องเล่นเทปนะฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็